ราชาลูกหนังทั่วโลกร่วมมือกับเพจเลิฟหงแดงขอเสนอ 13 บทสรุปหงแดงพ่ายแมนยูไนเต็ดถ้วย FA คัพ 2-3 1. ลิเวอร์พูลแพ้แมนยูไนเต็ด 3-2 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ข้อเท็จจริงข้อนี้นั้นแสนเจ็บปวด และทำให้แฟนหงแดงหลายคน จมอยู่กับความเงียบนานหลายนาทีหลังจบเกม ไม่ใช่เพราะกลัวโดนล้อในวันถัดไป แต่นี่คือวันที่ 6 ติดต่อกันแล้วที่ทีมรักของพวกเขาไม่สามารถค้นหาชัยชนะได้ มีหนำซ้ำ2ใน 6 ครั้งนั้นยังเป็นความพ่ายแพ้ต่อทีมคู่อริตลอดกาลอย่างแมนยูไนเต็ด1ครั้ง และเสมออย่างไม่น่าให้อภัยอีก1ครั้ง วันจันทร์มาถึง วันเวลาที่พวกแมนยูไนเต็ดกำลังหัวเราะเยาะเรามาถึงอีกแล้วหรือ ข้อเท็จจริงทั้งหมดที่ช่างแสนปวดใจ แต่มันก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนความจริงที่ว่าผมยังคงรักลิเวอร์พูลหมดหัวใจอยู่ดี 2. ย้อนกลับไปราวๆ2 ปีก่อนลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวกับนักเตะคนหนึ่ง จนกระทั่งมีแฟนบอลบังเอิญเจอนักเตะคนนั้นบนเครื่องบิน นักเตะคนนั้นถูกแฟนบอลถามว่าคุณจะมาที่ลิเวอร์พูลใช่ไหม ทำไมจะไม่ล่ะ นักเตะคนนั้นตอบ แฟนบอลลิเวอร์พูลคึกคักกับข่าวพาดหัวนั้นกันอยู่สักพัก แต่เมื่อเวลาผ่านไปสโมสรก็ไม่ประกาศชูเสื้ออย่างเป็นทางการเสียที นักเตะคนนั้นยังคงเล่นอยู่ในลีกโปรตุเกสต่อไป กระทั่งปีถัดมาเขาก็เซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทุกคนบนโลกฟุตบอลยอมรับว่าเขาคือคนที่แบกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไว้ในวันที่กำลังร่วงอย่างแท้จริง อีก1ปีถัดไปเขามีโอกาสปะทะกับลิเวอร์พูลในเกม FA ครับ เดิมทีการแข่งขันดูเหมือนจะลงเอยที่2-2 แต่เมื่อเขาถูกเปลี่ยนลงมาในฐานะตัวสำรอง ก็สามารถปั่นฟรีคิกโค้งๆเข้ามุมประตูแบบที่อลิสันเบเกอร์ไม่อาจปฏิเสธออกไปได้ นักเตะคนนั้นชื่อบรูโน่ แฟร์นันด์ส นักเตะที่ลิเวอร์พูลเคยเกือบจะเซ็นเขาเข้ามาร่วมทีม แต่ด้วยข้อสังเกตหรือเหตุผลบางอย่างทำให้ทีมซื้อขายปฏิเสธเขาไป เป็นไปได้ไหมว่าความพ่ายแพ้ของลิเวอร์พูลในวันนี้จะเริ่มต้นขึ้นเมื่อ2 ปีก่อน จะเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่นักเตะมีใจให้กับเรา แต่เราเลือกปฏิเสธเขาไป 3. ปัจจุบันแฟร์นันเดสนอกจากจะไม่เหลือเยื่อใยให้กับลิเวอร์พูลเหมือนสมัยที่ยังอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนแล้ว ไม่กี่วันก่อนพี่เขายังให้สัมภาษณ์ด้วยว่า ผมคิดว่าคงสนุกไม่น้อย ถ้าหากแมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ 21 และลิเวอร์พูลมีแชมป์ลีกหยุดที่ 19 สมัย คนที่เคยมีใจให้กัน จะอย่างไรก็กลายเป็นศัตรูกันได้ในวันวันหนึ่งเสมอ สัจธรรมของโลก 4. วันนี้ลิเวอร์พูลตกรอบหลายคนคงจะผิดหวังไม่น้อย แต่จริงๆ ถ้าตัดทิฏฐิในเรื่องตกรอบหรือพ่ายแพ้ออกไปแล้ว นี่คือฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลที่ดีที่สุดในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาลิเวอร์พูลครองบอลราวๆ 60% มีโอกาสจบสกอร์ 14 ครั้ง ตรงกรอบ 6 ครั้ง และเป็นประตู 2 ครั้ง ประตูทั้ง 2 ครั้งของลิเวอร์พูลมาจากผู้ชายคนเดียวกันที่ชื่อโมฮาเหม็ด ซาลาห์ ประตูแรกเกิดจากการแอสซิสต์แบบอ่านทะลุ2เซนเตอร์แบ็กของฟีร์มีโน่ประสานงานกับซาลาห์ส่วนประตูที่ 2 นั้นเกิดจากการเพรสซิ่งใส่จังหวะผิดพลาดของแมนยูไนเต็ดจนกลายเป็นประตู ทั้งสองอย่างนี้คืออาวุธที่คุ้นเคยของลิเวอร์พูลในการเก็บสกอร์แบบที่เคยทำมา เกมรุกของลิเวอร์พูลในวันนี้กลับมาเป็นคนเดิมราวๆ 80% แล้วขาดแต่เพียงลูกโขกจากแนวรับสูง 193 เซนติเมตรเท่านั้น วันนี้ไม่มีใครวิพากษ์วิจารณ์เกมรุกของลิเวอร์พูลเลย แต่ไม่ใช่กับเกมรับ 5. ถ้าจะพูดถึงเกมรับต้องพูดถึงสถิติโอกาสจบสกอร์ 14 ครั้ง เข้ากรอบ 6 ครั้ง สถิตินี้ไม่ใช่ของลิเวอร์พูลทีมเดียว แต่ยังเป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วย การมีสถิติจบสกอร์เท่ากันทั้งสองฝ่าย แต่แมนยูไนเต็ดเก็บประตูได้มากกว่าที่ 3-2 สะท้อนอะไรได้บ้าง บางคนอาจบอกว่าความเฉียบคมของปีศาจแดงมีมากกว่าหงส์แดง การพูดแบบนี้นับว่ามีน้ำหนักไม่น้อย แต่อย่าลืมว่าความเฉียบคมที่แมนยูมีในวันนี้ เป็นความเฉียบคมที่มีกับเด็กอายุ 19 คนหนึ่ง กับมิดฟิลด์คนหนึ่งเท่านั้น ความจริงก็คือกองหน้าของพวกเขาไม่ได้เฉียบคม แต่ที่ยูไนเต็ดได้ประตูมากกว่านั้น มันไม่ใช่อื่นใดเลยนอกจากผลข้างเคียงของการขาดเซนเตอร์แบ็กทั้งทีมไป แม้เราจะมีเซนเตอร์แบ็กธรรมชาติจากบุนเดสลีกาอายุ 50 กว่าๆยืนอยู่ข้างสนามก็ตามที 6. แล้ว JK เป็นอะไรทำไมไม่ส่งมาติบลง 7. หนักกว่า JK ไม่ส่งมาติบก็คือ FSG เสี่ยเฮนรี่ของผมเป็นอะไรมากไหม ได้แชมป์มากมายทำไมไม่ควักอีกสักนิดสักหน่อยบ้าง หัวใจสำคัญของเสี่ยเฮนรี่คือกำไรและขาดทุนอย่างเดียวหรือ 8. โอริกี้ เด็กหงขออะไรจากนายได้ไม่มาก ที่อยากได้ก็แค่ปาฏิหาริย์แบบที่เคยเกิดขึ้นไม่รู้จบในปี 2008 ถึง 2019 แบบที่นายทำกับบาร์เซโลนา เอเวอร์ตัน และทีมอีกมากมายในปีนั้น เด็กหงขอจากนายไม่มากจริงๆ 9. อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ก็เหมือนกัน กลับมาเป็นคนเดิมได้แล้วโว้ย 10. สถิติตัวนี้น่าตกใจมาก 5 เกมแรกในการออกสตาร์ตตัวจริงของเตียโก อัลคันตารา ลิเวอร์พูลค้นหาชัยชนะไม่ได้เลย ภาวนาขอให้มันไม่เกี่ยวข้องกัน 11. ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่ลิเวอร์พูลกำลังเผชิญหน้าอยู่ในวันนี้ คือมรสุมปัญหาที่ซัดใส่เจอร์เก้น คล็อปป์ไม่รู้จบ ก็ขอให้คุณรู้เอาไว้เถิดว่า คุณคิดถูกแล้วล่ะ แต่จงเชื่อมั่นในผู้ชายคนนี้ เพราะเพียง 3 วันสั้นๆ เท่านั้น ตอนนี้ไม่มีใครพูดถึงปัญหาแนวรุกของลิเวอร์พูลแล้วใช่ไหม นี่คือบทสัมภาษณ์บางส่วนของ JK เกี่ยวกับปัญหาที่คาราคาซัง ซึ่งทำให้เด็กหงส์ต้องปวดหัวกันไปตามๆกัน แต่คนที่ปวดกระบาลหนักที่สุดก็คือคนที่ให้สัมภาษณ์นะ 12 เมื่อไรก็ตามที่คนเป็นสไตรเกอร์ไม่สามารถจบสกอร์ได้ติดๆกัน มันคือสัญญาณที่ไม่ดีเลยสำหรับความมั่นใจ วันนี้ผมไม่เห็นว่าเรามีปัญหานั้นแล้ว อันที่จริงสไตรเกอร์เก่งๆบนโลกใบนี้จะต้องผ่านช่วงเวลานั้นกันทุกคนนะ ไม่มีใครไม่ผ่านหรอก แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ที่มันเกิดขึ้นอย่างไร ประเด็นมันอยู่ที่สไตรเกอร์คนนั้นจะรับมือกับความรู้สึกที่ตามมาอย่างไรต่างหาก ตอนนี้เราค้นหาชัยชนะไม่ได้ เราอยู่ในช่วงที่รับมือกับมันกับความมั่นใจที่ผมพูดถึงนั่น แต่ผมคงขออะไรจากพวกคุณไม่ได้มากไปกว่า ขอให้เชื่อผมเท่านั้น เราจะสู้กับทุกปัญหาที่เรากำลังเผชิญ เจอร์เก้น คล็อปป์กล่าว 13 ประกาศจากโซเชียลมีเดียอุตุนิยมวิทยา ประกาศจากโซเชียลมีเดียอุตุนิยมวิทยาวันที่ 25 มกราคม ตั้งแต่เช้ามืดเป็นต้นไป มรสุมจะซัดเข้าหน้าฟีดของเด็กหงส์อย่างคุณ แบบไม่หยุดยั้ง มรสุมจะซัดเข้าหน้าฟีดของเด็กหงส์อย่างคุณ แบบไม่หยุดยั้ง ถ้าคุณยังแข็งแกร่งไม่พอ เราไม่แนะนำให้คุณท่องไปในโลกอินเทอร์เน็ต สิ่งที่คุณควรทำก็คือ log out ออกจากโซเชียลไปสักวันสองวัน น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ทราบแล้วเปลี่ยน แยกย้าย เอาชีวิตให้รอดให้ได้ แล้วพบกันใหม่ในเกมกับสเปอร์ ปีศาจแดงมันกลับมาแล้ว วิธีเดียว กูรูแนะ คล็อปต้องหาชัยชนะให้เจอเพื่อคืนฟอร์มเก่ง เจมี่คาร์ราเกอร์ยอมรับว่าฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลในเวลานี้อยู่ในขั้นย่ำแย่และเชื่อว่าทีมจะต้องกลับมายิงประตูและคว้าชัยชนะให้ได้ เพื่อคืนฟอร์มอีกครั้ง ตามรายงานจากสกายสปอร์ต คาร์ราเกอร์ได้เรียกร้องให้เจอร์เก้น คล็อปแก้ปัญหานี้โดยด่วน ก่อนที่ผลงานจะตกต่ำไปกว่านี้ ผมคิดว่าพวกเขาจะต้องกลับมายิงประตูและเก็บชัยชนะให้ได้ ก่อนจะคิดถึงเรื่องที่ว่าทีมใดจะก้าวขึ้นมาเบียดลุ้นแชมป์ พวกเขาฟอร์มแย่มาก คุณคงไม่อยากเชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา คุณทำผลงานได้ไม่ดีตั้งแต่ที่เอาชนะคริสตัลพาเลซมาได้ 7-0 ซึ่งผู้เล่นหลายคนต่างฟอร์มตกพร้อมๆกัน นี่คืองานของเขาที่จะต้องแก้ไขเรื่องเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทีมหรือตัวบุคคล เพราะตอนนี้มีหลายทีมที่พร้อมจะแย่งตำแหน่งพื้นที่ท็อปโฟร์จากพวกเขา ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่ากังวลสำหรับลิเวอร์พูล แบร์รี่ลิวตัสพูดถึงเกมดาร์บี้ พัฒนาการของมอร์ตันและการเล่นฟุตบอลแดนกลาง แบร์รี่ลิวตัสเชื่อว่าไทเลอร์มอร์ตันมีแบบอย่างที่สมบูรณ์แบบให้เรียนรู้จากทีมระดับ U23 ในตำแหน่งมิดฟิลด์จากเลตันคลาร์กสันและเจคเคน มอร์ตันจรดประกาศเซ็นสัญญาระยะยาวกับลิเวอร์พูลไปเมื่อวันพฤหัสบดี และได้ลงเล่นเคียงข้าง 2 นักเตะในเกมพรีเมียร์ลีก 2 คลาร์กสันและเคนนี่ที่ล่าสุดต่างซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่พร้อมด้วยมอร์ตัน ทั้ง 3 ต่างโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในเกมวันจันทร์ที่เสมอกับเอเวอร์ตัน 1-1 หลังทำประตูสุดมหัศจรรย์ให้ทีมของลอตัน และตอนนี้ได้รับความสนใจกับเกมพรีเมียร์ลีก 2 ในวันนี้ที่พบกับดาร์บี้เคาน์ตี้ที่อะคาเดมี่ เราได้พูดคุยกับลอตันก่อนเกมเพื่อสะท้อนถึงมินิดาร์บี้ที่ผ่านมา เส้นทางในอะคาเดมี่ของมอร์ตันและอื่นๆ พูดถึงระดับฟอร์มการเล่นจากทีมของเขาในเกมที่เสมอ 1-1 กับเอเวอร์ตัน ผมคิดว่าเราเล่นดีได้ เราผิดหวังกับการเริ่มต้น เสียประตูตั้งแต่นาทีแรกของเกม มันเป็นประตูที่ดีจากมุมมองของทางเอเวอร์ตัน และผมสามารถเห็นได้ว่าทำไมพวกเขามีความสุขกับประตูนั้นกันมาก แต่เราอยู่ในระดับที่สูงกว่าในเกม ซึ่งเราผิดหวังเกี่ยวกับมัน แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้น ปฏิกิริยาตอบกลับจากบรรดานักเตะยอดเยี่ยมมาก และเราควบคุมทีมได้หลังจากนั้น และสร้างสรรค์โอกาสที่ดี ต่อสู้กับการป้องกันของเอเวอร์ตัน 2 เซนเตอร์แบ็กของพวกเขาก็ยอดเยี่ยมมาก และพวกเขาป้องกันเราเมื่อเราสอดขึ้นไปเบื้องหลังพวกเขา เราพยายามทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถทำได้ และอาจจะเอาชนะได้ด้วยการเตะครั้งสุดท้ายของเกม แต่มันไม่เป็นแบบนั้น พูดถึงประตูอันสุดแสนมหัศจรรย์ของมอร์ตันในมินิดาร์บี้และความก้าวหน้าของเขาในระดับ U23 มันเป็นประตูที่แสนมหัศจรรย์ เรามีความยืดหยุ่นในแดนกลางของเรา และผมคิดว่าไทเลอร์ยืนตำแหน่งได้ดี และการเล่นกับเอเวอร์ตันในพรีเมียร์ลีก 2 เป็นอะไรที่ใช้ร่างกายหนักด้วย และผมคิดว่าเขายืนหยัดในส่วนนั้นของเกมได้อย่างแท้จริง ไทเลอร์ทำ3ประตูให้เราแล้วในตอนนี้ และนั่นเป็นสิ่งที่ดีมากที่มี แต่เขายังอยู่ในช่วงกำลังพัฒนาและปรับปรุง และเขากำลังซ้อมได้ดีกับเรา ความก้าวหน้าของเขากำลังเกิดขึ้นเป็นอย่างดี พูดถึงเกมพรีเมียร์ลีก 2 ที่จะพบกับดาร์บี้ในวันเสาร์ เรามีเกมยากๆในการเจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้มาตลอดหลายปี เด็กๆตระหนักดีว่าการเล่นกับดาร์บี้เป็นหนึ่งในเกมที่ยากที่สุด มันไม่มีคำถามในเรื่องนั้นเลย พวกเขามีนักเตะเยาวชนมากความสามารถ และพวกเขาก็มีการจัดการที่ดี ผมคิดว่าเราเล่นได้ดีมากในช่วงแรกในฤดูกาลในเกมเยือนดาร์บี้ และโชคร้ายที่พ่ายแพ้ไป 2-1 หลังจากยิงฟรีคิกสุดมหัศจรรย์ของเจ็ค เราติดอยู่ 15 นาทีเมื่อเสีย 2 ประตู และดาร์บี้ก็มั่นคงมาก เรามีโอกาสที่ยอดเยี่ยม แต่ก็ไม่อาจทำประตูได้ ดังนั้นเรารู้ดีว่าเราอยู่ในเกมที่ยากมากๆ พูดถึงฟีเดลโอรุกที่ได้ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีก 2 เป็นตัวจริงครั้งแรกของเขาในการเจอกับเอเวอร์ตันเมื่อวันจันทร์ ฟีเดลทำสิ่งที่น่าประทับใจให้ทีมตลอดทั้งฤดูกาล เรามีหลุยส์ลองสตาฟ เลียมมิลล่า พอลแกลสเซล และโจฮาร์ดีในตำแหน่งหมายเลข 9 เราเจอปัญหาบาดเจ็บของพอลและโจ โชคร้าย ซึ่งเราต้องหมุนเวียนนักเตะ ฟีเดลต้องอดทน แต่ในการฝึกซ้อมของทุกวัน ทัศนคติของเขามหัศจรรย์มาก เขาเป็นกัปตันทีม U18 ของผมมาหลายครั้ง ดังนั้นผมรู้ดีถึงความสามารถของฟีเดล เขาฝึกซ้อมอย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย เพื่อพยายามเข้ามาสู่ทีม และทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกร้องขอให้ทีม ผมรู้สึกว่าในการเจอกับเอเวอร์ตัน เขาคือคนหนึ่งที่สามารถให้ทางเลือกเราได้ ในการวิ่งหลังแนวรับ และพยายามขัดขวางแผงหลังของพวกเขา และผมรู้สึกว่าเขาทำแบบนั้น เขามีส่วนกับประตูของเรา และยังโชคร้ายที่ความพยายามถูกเคลียร์ออกจากเส้น ฟีเดลทำให้เรามีทางเลือกที่ดีมากๆ ในเกมกับเอเวอร์ตัน และผมก็ยินดีกับเขาด้วย หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ